ทุกคนครับ ถึงเขาจะไม่แคร์คุณ แต่ผมแคร์ Welcome to Pon Detnuphon Channel โอเคครับ วันนี้ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Pon Detnuphon Channel กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้ก็อยู่กับการ Reaction คนดัง ซึ่งเราก็ห่างหายกันไปนานนะสำหรับการ Reaction คนดังในเมืองไทย ซึ่งวันนี้ผมก็จะหวนกลับมา Reaction คนที่ผมชื่นชอบ และยกให้เขาเป็นหนึ่งในดวงใจอีกคน ก็ทุกคนอาจจะเห็นชื่อคลิปแล้วว่าเป็น Reaction ใคร ก็วันนี้ผมจะมา Reaction พี่ปื้ม RUOK FF ที่แบบล่าสุดแบบมีกระแสดราม่ามาต่อเนื่องนะครับ ที่แบบโดนแบบอินโดว่าเล่นเชดเล่นโปรแกรมเล่นโปรแกรมช่วยเล่นเล่นโปรแกรมโปรหรือเปล่าโกงหรือเปล่า แต่ผมก็ยืนยันอีกเสียงหนึ่งนะ ว่าไม่โปรก็ไออินโดนี่แม่งร้องทุกครั้งเลย การแข่งขันไทยก็ร้องผมยังไม่พูดนะการแข่งขันที่ผ่านมาล่าสุดอะที่แบบร้องไทยช่วยกันทีมไทยช่วยกันอะไรเงี้ย ร้องไปเรื่อย ใครว่า อายูโอเค ไม่โปร กดถูกใจกด Subscribe ให้ผม อันนี้มันขายเก่ง โอเคครับผมก็เข้าเรื่องกันเลยนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมา reaction นะครับผมเทพเจ้า อายูโอเค พี่ปื้มของเรานั่นเองนะครับผม ซึ่งตอนนี้มีผู้ติดตามถึง 4.6 ล้านคนแล้วนะครับผม RUOK TH นะครับ ซึ่งคลิปที่ผมจะ reaction ก็เป็นคลิป RUOK Level Up นะครับผม ผมก็ยังไม่ได้เข้าไปดูอะไรมากมายนะ แค่เข้าไปดูแบบนิดนึงนะครับ ดูเพลงอะไรอย่างนี้นะครับผม ก็ก่อนอื่นนะครับ ใครที่อยากติดตามหรือว่าอยากดูคลิปไฮไลท์ของ อายูโอเค เต็มๆ ลิงก์จะอยู่ใต้คลิปนี้นะครับผมทุกคนก็กดเข้าไปดูพี่ปื้ม อายูโอเค ได้เลยนะครับผมคลิปที่ผม reaction นะครับ ส่วนใครที่แบบอยากให้ผม reaction ใครอีกก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ ผมก็จะมา reaction ไม่ว่าจะเป็นคนไทยคนต่างชาติก็ได้หมดแต่ยกเว้นคนอินโดนะ เพราะว่าอินโดอัดตัว เอ้ยหยอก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 
สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้พี่จะมาแนะนำเว็บเติมเพชรและสุ่มเพชรแบบคุ้มๆกันนะคะ นี่เลยค่ะเว็บ iPay เว็บนี้แหละที่พี่ใช้อยู่บ่อยๆ ทั้งเติมเกม เติมเงินในมือถือ เติมเพชรก็ง่าย ใช้แค่ UID เท่านั้น ซึ่งเป็นระบบอัตโนมัติ สุ่มเพชรก็ได้แบบคุ้มๆ ซึ่งแล้วแต่ดวงของน้องๆกันด้วยนะคะ วันนี้พี่จะมาลองสุ่มเพชรดูว่าจะคุ้มหรือไม่ ไปลองดูกันเลย อันดับแรกต้องสมัครสมาชิกก่อน สมัครผ่านเฟซเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดที่พี่แนะนำเลยค่ะ หลังจากนั้นก็เติม point เข้าเว็บ มีให้เลือกทั้งผ่าน True Money True Wallet และธนาคาร แต่วันนี้จะเลือกผ่าน True Wallet นะคะ โอนเงินไปตามเบอร์ที่ปรากฏหน้าเว็บ เสร็จแล้วก็เอาเลขที่อ้างอิงมากรอก เลขอ้างอิงเนี่ยดูตรงสลิปเลยนะคะ ที่ขึ้นต้นด้วย 5000 หลังจากนั้นรอ1นาทีแล้วนำมากรอก point ก็จะขึ้นทันที น้องๆ คนไหนสนใจจะลองสุ่มก็เชิญได้เลยนะคะ พี่จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเลยค่ะ ต่อมานะคะ ก็จะมาสุ่มเพชรฟรีไฟค่ะ กดไปที่สุ่มของรางวัลค่ะ และกดที่ Lucky Spin สุ่มเพชรฟรีไฟนำ UID มากรอก และกดเข้าสู่ระบบเพื่อไปสุ่มกันเลย มาสุ่มกันเลยทุกคน จะได้อะไรนะ โอ้โห ครั้งแรกเกลือ ไม่เป็นไรค่ะ ครั้งที่สองมา ขอให้ได้เพชร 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 ทุกคนต้องได้เพชรรอบนี้ เฮ้ย 1,052 เพชร เป็นไปได้ หลังจากนั้นรอแค่1นาที เพชรก็จะเข้า ID เราโดยอัตโนมัติเลยนะคะทุกคน เว็บนี้คุ้มจริงๆค่ะทุกคน แนะนำเลยนะคะ ต่อมาเรามาดูวิธีการเติมเงินมือถือผ่านเว็บ iPay กันค่ะ กดไปที่เติมเงินมือถือ หลังจากนั้นเลือกเครือข่ายมือถือที่เราต้องการ กดเบอร์มือถือของเราเลยค่ะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราเลือกจำนวนเงินที่เราต้องการจะเติมค่ะ กดยืนยันตัวตน และกดเติมเงินมือถือก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย รอไม่กี่นาทีเท่านั้นเงินก็จะเข้าที่มือถือของเราเลยค่ะ
มาครับ นี่ก็คือแบบเพลงแบบไฮไลท์ที่ผมชื่นชอบเลยนะ ผมใช้ได้เพลงนี้ I okay worry about people care bro ไม่ต้องไปแคร์นะ มีคนแบบ มาคอมเมนต์ว่าไม่ต้องไปสนใจนะ สำหรับสิ่งที่คนอื่นเขาว่ามาอะไรเงี้ย นี่ครับสเต็ป เฮ้ย ตัดต่อ ดูการตัดต่อครับ แบบแยกร่างด้วย เออ แล้วก็เมื่อกี้เป็นการสเต็ปกระโดดยิงนะครับผม แบบ double หัวติดเลย คมเกิน นี่ก็เป็นห้องไฮไลท์นะ แล้วก็บอกเลย อายูโอเค นี่ไม่ได้โปรนะ ผมยืนยันอีกเสียงหนึ่งนะครับ แต่มันเป็นการวางเป้าที่แบบชินมือนะครับ ดูครับ การวางเป้า เฮ้ย และดูการตัดต่อครับ เหมาะสมจริงๆครับ ที่เป็นแบบ sub มากกว่าเกือบ 5 ล้าน sub อันดับหนึ่งของไทยเลยอ่ะ ในแบบไฮไลท์ฟรีไฟดูครับ ตัดต่อแยกล่าง โอ้โห งัดหัว 2 หัวติดครับ เป้ง เรียบร้อย การวางเป้าของ อายูโอเค นี่ต้องบอกว่าแบบ วางเป้าได้แบบดีทุกนัดเลยนะ แบบ one shot อย่างเดียวเลย แดงเถือกเลยทุกคนดูครับ แดงเถือกทุกเม็ดเลยครับ แบบเวอร์เกิน ถึงจะไม่มีสเต็ปลุกนั่งยิงแล้ว แต่แบบระยะประชิดก็เวอร์ และดู กด emotion ยิงก็มา 2 วันติดแล้ว เยส ก็เป็นผู้เล่นที่แบบครบเครื่องครบครันเลยนะ ถ้าแบบ อายูโอเค ที่ดูอยู่นะครับ แล้วก็ ขอบคุณมากๆนะที่แบบ อายูโอเค เล่นได้แบบดี แล้วก็แบบ เอาไฮไลท์ดีๆมาให้พวกผมดูนะครับ แล้วก็ผมก็เป็นอีกเสียงหนึ่งที่ชอบมากๆนะ ดูครับ SVD 3 หัวติดแล้ว เยส แล้วการตัดต่อนี่เป็นแบบ น้อยคนที่จะทำได้นะในเมืองไทยนะ แต่ก็ถ้าทุกคนทำได้แบบ RUOK นี่เล่นแบบ ไฮไลท์ทำไฮไลท์แบบช็อตยิงหัวติดเนี่ยทุกคนดังแน่นอนครับ ให้ดูการวาง ice wall งัดเรียบร้อย งัดรัว โอ้โห ซองพกนะครับ2 เม็ด2 หัวติด3 หัวติด เย slow แล้วแบบ เป็นการตัดภาพที่แบบโคตร smooth บอกแค่นี้ ส่วนความคมนี่ไม่ต้องพูดถึงการวางเป้า แดงเถือกทุกเม็ดไม่มีขาวผสมเลย แบบเวอร์จริงอ่ะแบบยิ่งกว่าโปรเอาง่ายๆดูครับ3 หัวติดอีกละ ไฮไลท์หัวติดเยอะนะมากนะสำหรับ RUOK เฮ้ยคาล่ม คาล่มก็มา1 หัว2เฮ้ยเอาเรื่องครับ ไฮไลท์คาล่มวะ ก็น้อยคนที่ทำได้เย งัดหัว2 ครั้งติดเลย เป่งเรียบร้อย เมื่อกี้ก็น่าจะเป็นใช้ ซองพกยิง เชด double หัวซองพกว่ะ ก็โอ้โหเล่นเป็นทุกปืนจริงอ่ะ โอ้โหดูครับ เฮ้ย emotion อีกแล้ว emotion ยิงตอนนี้อุ้ย2 หัวติด โคตรเวอร์ แต่ละจังหวะโคตรเวอร์จริง โอ้โหเวอร์จริง เดินมาตรงๆแบบนี้ก็เรียบร้อยเรียบร้อย3 หัวติดทุกคนครับ โอ้โห เอาเฮ้ยไม่ warp เรียบร้อยครับ ก็ จุดเด่นของ RUOK เลยนะผมว่าอยู่ที่การวางเป้านะครับ และก็การแบบผิวนะดูการเลือกพื้นที่ในการเล่นนะผมบอกเลยว่า very good แล้วก็การตัดต่อที่ แปลกใหม่แล้วก็น้อยคนที่จะทำได้ต้องมีคอมแรงด้วย <laughs> คอมคุณต้องแรงด้วย แล้วที่เจอนี่แบบมีแต่ตัวตึงนะไม่ใช่บอทนะ ใครว่าไทยเซิร์ฟเวอร์บอทนะ ระวังนะจะโดนไทยแบบงัดหัว โอ้โหยืนกัน2 คนแบบนี้อุ้ย ข่าวนะนี่ไงครับก็กลับมางัดหัวได้นะ โอ้โหดูครับ มันงัดยังไงให้แดงเถือกทุกเม็ดวะ เป่ง เป่งเรียบร้อย โอ้โหผมชอบการตัดต่อของเขามากนะ เฮ้ยคาล่มอีกแล้วคาล่มอีกแล้ว เฮ้ย M60 มาว่ะ2 หัว คาล่มเยส3 4 4 หัวติด เฮ้ย เฮ้ยโชว์มือว่ะเยส เอ้ย โชว์สเต็ปมืออ่ะ ก็ใครที่บอกว่าเขาเล่นแบบ macro ก็ไม่น่าจะใช่แล้วนะ โชว์สเต็ปมือขนาดนี้ละ ก็ level up ของจริงครับ อายูโอเค ครับ พัฒนาไปจริงครับ จาก 6 เดือนที่แล้วที่ผม reaction ของเขาไปนะ โอ้โห พัฒนาอย่างต่อเนื่องจริงครับคนนี้ โอ้โห ดูครับ ยิงคาลม 3 หัวติด เวอร์ทุกจังหวะจริงว่ะ ดู ยืนนิ่งแบบนี้เรียบร้อย ร่วงไปดิครับ โอเคครับ ก็เป็นไงกันบ้างนะสำหรับ RUOK FF นะครับ ก็แบบถือว่าแบบเป็นผู้เล่นที่ level up จริงๆนะครับ คือพัฒนา มาไกลมากๆนะครับ จากตอนแรกแบบก็แบบโหดอยู่แล้วนะ แต่ตอนนี้ผมบอกเลยว่าการวางเป้า การยิงนี่แดงเถือกทุกเม็ด นะครับผม ก็มีน้อยมากนะที่ติดเม็ดขาวๆนะเวลายิงหัวระยะประชิดนะ แต่ก่อน RUOK จะเห็นแบบเป็นลุกนั่งยิงระยะไกลใช่ไหม ระยะประชิดมาแจมด้วย แต่ไฮไลท์ level up นี่จะเป็นการเน้นระยะประชิดมากๆนะครับ ทำให้รู้ว่าการงัดหัวการวางเป้าของเขานี่มันเทพแล้วก็ one shot one kill ที่แท้จริงนะครับผม ก็อินโดที่อยากเจอ อายูโอเค นะก็ แบบระวังตัวไว้ละกัน ระวังแบบจะโดนแบบ one shot one kill หัวแตก โอเคครับผมใครที่อยากติดตาม RUOK นะครับ ก็ลิงก์ก็อยู่ด้านล่างเลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับ อยากให้ผม reaction ใครต่อ อยากให้ผมมาดูใครต่อก็คอมเมนต์ชื่อไว้ คอมเมนต์ลิงก์ไว้ด้านล่าง ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ ก็วันนี้บอกเลยว่าเวอร์มากไม่อยากจะให้ความโหดเลย เพราะว่ามันเต็มอยู่แล้วความโหด แล้วเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้า บ๊ายบาย
I am myself, myself.
That's it right there, Trudy.
Yeah, what about the stats?